ถ้าวันนี้คุณเป็นวัยใกล้เกษียณนะครับอยากที่จะเริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี ผมจะบอกวิธีการสร้างตัวตนให้คุณได้แสนแรกเร็วที่สุด และที่สำคัญวิธีการนี้พิสูจน์มาแล้ว จากตัวผมเองว่าผมสามารถใช้แล้วได้ผล และคุณจะใช้เวลาน้อยลงนะครับ แล้วคุณไม่ต้องพยายามมากคุณก็สามารถที่จะทำได้ครับ
ก็ไม่กล้าออกหน้ากล้องนะครูจะทำยังไงดี
เยอะเยอะไหมครับผมอยากรู้
เยอะมากตัวพี่เอง <laughs> พี่ก็ยัง มันเหมือนกับ เราพูดอย่างอื่นได้อะเออ เราเคยเป็นวิทยากร เคยเป็นพิธีกรเคยร้องเพลงหน้าเวที แต่พอเรามาออกหน้ากล้องอะเรามีความรู้สึกว่าทำไมมันทำไม่ได้ มันเหมือน
แล้วมันรู้สึกแย่ไหมครับการที่เราหรือจริงๆเฉย
แย่แย่ค่ะคืออยากทำได้ไง
ๆอืม
ใช่พอเรามาเรียนกับครูแล้วเนี่ยเราก็ได้เทคนิค ในการออก หน้ากล้อง ก็มีความมั่นใจขึ้น และคิดว่า เราทำได้ค่ะ
แต่หมายถึงว่าคำถามที่จะถามคือ ถ้าคนที่เขาเริ่มต้นอยากจะพูดหน้ากล้องแล้วเขาไม่กล้า
เขาไม่กล้า จะทำยังไงดี
และถ้าสมมติผมถามสมมติพี่หน่อยนึกไปถึงเพื่อนของเราก็ได้นะครับหรือใครก็ตามคนรอบข้างอะไรที่ทำให้เขาไม่กล้าครับเขากลัวอะไร
ค่ะ กลัวเหมือนมีคนมาจ้องมองเราอะเวลาเราออกหน้ากล้องอะ คือมีความกลัวที่ว่า
มาจ้องมองเราหมายถึงแบบกล้องมันเหมือนกับมีเป็นตา
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเราก็พูดเราก็เขินแล้วเราก็รู้สึกว่ามีคนมาจับผิดเราหรือเปล่าคือ ใช่
ดีมากครับเรื่องนี้ คือแบบกลัวคือเหมือนความรู้สึกว่าคนจะมาจับผิด
ใช่ ว่าเราพูดถูกไหม
อืม แล้วผมถามแบบนี้ครับคิดย้อนกลับกันว่าพี่หน่อยก็ดูไลฟ์สดของคนหลายคนใช่ไหมครับ
ใช่
บางคนก็อาจจะเป็นคนสำเร็จบ้างบางคนก็อาจจะโอเคทั่วไปเพิ่งเริ่มต้นคำถามคือเวลาเราไปฟังไลฟ์สดคนอื่นครับเราได้นั่งจับผิดไหม
ไม่นะ
และทำไมเราถึงคิดว่าคนอื่นจะมานั่งจับผิดเราอะครับ
มันเป็นความรู้สึกของเรามั้งลึกๆของเราแต่เวลาเราดูคนอื่นไลฟ์เราก็ดูตามตามเขาไปโดยที่ไม่ได้ไปมองว่าเขามีผิดพลาดอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้มอง
อ่ะ อืม
ใช่
ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่านั่นแปลว่าจริงๆเวลาที่คนส่วนใหญ่เขามองเราเขาก็จะมองเราแบบนั้นเหมือนกันครับ เขาก็จะรู้สึกเฉยๆคือผมคิดว่า คนส่วนใหญ่อะมักจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเรามาออกมาพูดหน้ากล้องใช่ไหมครับคนจับผิดถ้าสมมติไอ้คนนี้เนี่ยพูดผิดหนึ่งคำนะเขาจะแบบพิมพ์คอมเมนต์เหนื่อยครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่กลัวมากกลัวโดนคอมเมนต์
แต่ผมจะบอกว่าโดยธรรมชาติของคนจริงสมมุติถ้าเราพูดไม่ดีจริงๆตอนเริ่มต้นนะครับถ้าเขาเลื่อนเข้ามาดูแล้วเขารู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้
อืม
คนส่วนใหญ่เขาก็จะเลื่อนผ่านไป
อืม ค่ะ
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
อืม
นี่แหละคือได้เทคนิคจากครูมาหลายเรื่องนะคะในการออกหน้ากล้องก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจ
แล้วมีอย่างอื่นอะไรไหมครับที่เขากังวลนอกจากความกังวลว่าตัวเองเขาเรียกว่าอะไรครับกลัวโดนจับผิดอ่ะ
ขึ้นมา
ส่วนใหญ่เขากลัวอะไรครับ
กลัวพูดไม่ถูกอ่ะกลัวกลัว จากที่เรา เตรียมสคริปต์ไว้อย่างเงี้ย แล้ว พอเราพูดจริงๆแล้วอะ มันไม่ได้ตรงตามสคริปต์ทั้งหมด
อืม
ใช่
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย พอมันไม่ตรงสคริปต์แล้วเนี่ย แล้วถ้ามันไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ใช่
<laughs> มันจะทำยังไง
มันจะทำไงมันจะกลับมาได้ไหม <laughs> คือกลัวหลงประเด็นอะครูบางทีเราพูดไปใช่ไหมแล้วมันไม่ใช่มันไปอีกทางหนึ่งเราก็ แล้วเราจะกลับมายังไงเราจะกลับมาถูกไหม
อันนี้หมายถึงทำคลิปหรือไลฟ์สดครับต้องถามก่อน
อ่าทำคลิปเนี่ยแหละค่ะ ใช่
แต่ถ้าสมมติทำคลิปอะครับเราสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกมือใหม่เพราะบางคนอาจจะไม่รู้คือเราสามารถตัดต่อได้
ใช่ ใช
คือ่เราสามารถถ้าเราพูดแล้วมันหลงประเด็นนะครับเราสามารถที่จะตัดบางส่วนออกได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ถ้าคุณเอาไปใช้อ่ะ คุณก็แบบ คือ สมมติบางทีอะครับ นี่ เหมือนสมมติอย่างนี้ใช่ไหมครับเราแบบ สมมติถ้าเราพูดคลิปอะครับแล้วเราพูดวนไปเรื่อยๆจับประเด็นไม่ได้คือผมจะบอกว่าสมมติเราอัดคลิปมาไปแบบ10
ใช่
นาทีแล้วมีแต่น้ำ
อืม
ถ้าสมมติคุณไปจ้างใครตัดต่อ มันเป็นหน้าที่คนตัดต่อแล้ว <laughs> นึกออกไหมครับ
ใช่ใช่นึกออกค่ะ
เขามีหน้าที่ต้องตัดต่อให้มันอะไรที่เป็นน้ำเขาต้องเอาออกไปให้หมด
เอาให้เหลือแต่เนื้อใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นน่ะคือผมจริงๆผมว่าคนพูดเนี่ยสบายกว่าคนตัดนะ
เออพี่มาเรียนกับครูพี่ก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ ใช่ใช่
หรือว่าจริงๆถ้าสมมติคนเขากังวลใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
เวลาเขาพูดอะแล้วถ้าเขาพูดผิด หรือพูดไม่ตรงสคริปต์มันเป็นเพราะอะไรแบบจะทำยังไงถ้าพูดไม่ตรงสคริปต์อะไรครับเหมือนตัวผมเมื่อก่อนผมไปประกวดพูดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมชอบประกวดพูดสุนทรพจน์และสุนทรพจน์นะครับพี่หน่อยมันต้องจำทุกคำแล้วผมอ่ะจะท่องผมจำได้เลยว่าเวลาผมกินข้าวอ่ะผมก็จะพูดท่องสคริปต์แล้วแบบใส่หูฟังฟังตลอด
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเรากลัวว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราพูดผิดไปคำหนึ่งอ่ะเราจะไปต่อไม่ได้เลย
อืม ใช่เนาะ
เพราะเราท่องครับแต่ผมจะบอกว่า จริงๆแล้วการพูดหน้ากล้องที่ดีอะครับ คือการที่เราพูดแบบ เรานึกอะไรเราพูดไปเลย เพราะว่าถ้าเราพยายามมาท่องสคริปต์อะมันคือความกดดัน ผมเคยศึกษาเรื่องนี้ครับจริงๆมันมีในหนังสือเสียงด้วยหนังสือเสียงพูดหน้ากล้องแล้วสั่นไม่ใช่ฉันอีกต่อไปครับ
ค่ะ
ผมพูดไว้ว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนกดดันเยอะมากคือการที่เขาพยายามจะจำสคริปต์เพราะสมองเราจะทำงานหนักขึ้น
ใช่ จริงค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันไม่เป็นความเป็นธรรมชาติด้วยคือเหมือนกับเราไปนั่งท่องอยู่หน้ากล้องอะ
อืม
แทนที่จะแบบพูดให้มันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
ครับ
กลายเป็นว่า เหมือนเราไปนั่งเป็นตุ๊กตา เราก็คอยพูดตามสคริปต์ซึ่งบางทีพอมันพูดไม่ได้ตามที่เราท่องไว้อะ
อืม
มันก็เหมือนกับ เราก็จะ
ไปต่อไม่ถูก
ไปต่อไม่ถูกละ <laughs> ใช่
หรือเหมือนมีความกลัวอะไรครับที่คนมักจะกลัวเวลาที่เขาไม่กล้าพูดหน้ากล้องนอกจากสองเรื่องที่เราคุยไปมี เอาจากตัวเราหรือว่าจากเพื่อนรอบข้างเราไม่รู้มีใครอยากมาทำออนไลน์ไหม
เออคือส่วนใหญ่ที่ไม่อยากพูดหน้ากล้องคือ เราไม่สวย
อืม
บุคลิกภาพ ไม่ดี เราออกกล้องไปเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่า คนที่เขาดูอ่ะ เขาก็คงจะคิดว่าใครก็ไม่รู้ <laughs> มาพูดอยู่หน้ากล้องสวยก็ไม่สวย อย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนเราขาดความมั่นใจในตัวเอง
เคยเห็นคลิปแรกของผมไหมครับคลิปแรกๆเลย เคยเห็นคือแต่ผมหาก็ไม่เจอเพราะ TikTok ผมไปแล้วครับ
ยังไม่เคยเลยครูอยากดูเหมือนกัน
<laughs> อย่า อย่าดูดีกว่าคือ
เออ
ผมพูดได้เลยนะครับว่า ผมมาทำมาใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนนี้ผมพูดหน้ากล้องแล้วผมอะ ไม่ได้มีชุดแบบนี้อันนี้คือชุดตอนผมแบบไปให้คนที่เขาเก่งด้านการแต่งตัวพาไปซื้อนู่นนั่น
อื
แต่แรกๆอะผมใส่เสื้อยืด
ม ค่ะ
สีนู่นสีนี่แล้วก็ฉากก็เป็นฉากธรรมดาทั่วไปพูดก็ผิดบ้างถูกบ้าง
ค่ะ
และทุกวันนี้ครับ อันนี้ไอ้คลิปเก่าๆเราเนี่ยจะเป็นคลิปหนึ่งที่ คนที่เขาอยู่รอบตัวเราอ่ะคนที่ออกหน้ากล้องด้วยกันเขาจะชอบเอามาแซวเรา
ค่ะ
คือแต่เราไม่เสียความมั่นใจเพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไรครับเรามั่นใจไปแล้ว
มันคือ มั่นใจไปแล้วแล้วมันก็เป็นการเจริญเติบโตของเรา
อืม แต่ว่าทุกคนนะครับเขาประเด็นคือเขาจะเอามาแซวเรา
ทำให้ ในกลุ่มเพื่อนๆใช่ไหมคะ
เออ <laughs> แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออในวันแรกสุดที่เราเริ่มอะครับมันก็แบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ย พี่ว่าเป็นทุกคนนะในการออกกล้องอ่ะทั้งที่บางคนเนี่ยเคยเป็นพิธีกรแล้ว
อืม
เป็นวิทยากรแล้วเป็นนักร้อง ก็แล้ว อยู่หน้าเวทีพูดได้หมดแต่พอมาอยู่หน้ากล้อง กลับกลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะคะ
อืม
พูดว่าหุ่นยนต์ดีกว่าเนาะครูเหมือน robot อ่ะคือตัวก็เกร็งหน้าก็ตรงหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้สมองเนี่ยก็คือคิดแต่ว่า step ต่อไปอ่ะเราจะพูดอะไรมันก็เลยเกิดความกังวลใช่ไหมคะ แล้วก็จะไม่มีความเป็นธรรมชาติในการที่จะออกกล้อง ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
คือคำแนะนำของผมที่ผมจะบอกทุกคนวันนี้ให้เทคนิคเยอะมาก คือพูดออกไปเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าประโยคต่อไปจะพูดอะไรครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าประโยคต่อไปจะพูดอะไรคุณจะสะดุดแล้ว
ค่ะ ใช่
อืม
สะดุดแล้วมันก็กว่าจะพูดได้เนี่ยมันต้องใช้เวลา สักพักหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นคลิปวิดีโออย่างเงี้ยคือครูก็สอนแล้วว่าคือมันสามารถตัดต่อได้
ครับผม
ท่านั้นเป็นหน้าที่ของคนที่จะมาตัดต่อแล้วว่าเขาจะตัดต่อเอาแต่เนื้อเนื้อ ค่ะน้ำน้ำเขาก็ไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะ